สวัสดีคุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ตอนนี้รถผมติดหล่มครับคุณผู้ชม
มันติดอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ตอนนี้กำลังโทรเรียกกู้ภัยนะฮะ <laughs> บังคับไม่ได้ ขยับไม่ได้
เอาเหรอ
สนามหลังบ้านครับ
เดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวไป เดี๋ยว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 
สนามหลังบ้าน
สนามหลังบ้านอ๋อเจอธรรมัสละแป๊บนึง แป๊บ มาแล้วเพื่อน มาแล้วฉันมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โห
รถติดหล่มครับ ช่วยด้วยครับ
กำลังซิ่งอยู่แป๊บนึง
รถติดหล่มครับ ไอ้ขี่ผ่านหรือขี่มาดูก่อน ดูสภาพรถกู
ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องต้องขอบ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 
เห็นเห็นแล้วเฮ้ยมันถอยไม่ได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันถอย
ถอยไม่ได้
เอ้ยต้องให้ให้ช่วย ไหมให้ช่วยไหม
ถอยไม่ได้ครับขับเรื่องสักอย่าง
รอจังหวะนี้ครับอ๋อ อันนั้นพร้อมแล้วอ๋อชนเลยโอ้โห
อ้า
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห
บอกเลย คอนเทนต์ นะครับลาเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมมัสึแล้วก็บอลดีเคโซ Channel วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ อันที่จริงกด map นะครับแล้วก็กดปุ่ม C ก็ warp กลับก็ได้นี่หว่า